ไม่มีที่ไหนล่ะในเมื่อเรานอนแล้วมันจะไม่มีสปอนได้ครับ
ใช่อ่ะ
เออ
ช่างมัน ขุดออกก็มันสิ
อ่ะมึงขุดดิไม่ใช่กู <laughs> มึงทำมึงขุดดิ อ้าวไปต่อยผิดอีก จำสัญญา
วัวจ้าพี่มาแล้วจ้ะ อยู่แล้วนะ ไปเหยียบมาใกล้ๆ
อัลวา
<laughs> เล่นไปเรื่อย
ขุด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  ขุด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 
วัวจ้าพี่มาแล้วจ้ะ
เย้
แล้วนะ
วางวางวางชึบ
ใกล้ๆ
ชึบชึบ
ไม่ขึ้นมาวะ
ชึบ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้64อันนะครับ ชึบ หนึ่ง ชึบสอง ชึบสาม ชึบ ชึบโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราอ้าวมีคุกกี้ให้กินด้วยเว้ย ตั้ง2อันเลยแม่ง น้ำตาจะไหลไม่เอาดีกว่าเก็บไว้
มาเลยลูกขึ้นมาเลยมาเร็วลูกลูกลูก ลูกขึ้นมาเร็ว
ทำฟาร์มมันให้มัน
ลูกขึ้นมาเร็วลูก อ้าว มันไม่ตามว่ะคุณเซ
จริงเหรอ
ดันมันดันดันดันตูดดันตูด ช่วยดันหน่อยดิ มันหนีแล้วไม่
อย่า เจ้าจงขึ้นไป
ไปดัน ดัน ช่วยกันดันตูดเลย
ขึ้นไป ขึ้นไปสิ
ลูกลูกเอ้ย
ขึ้นไปให้มันกินให้มันกินชิ้นหนึ่งดิ
มันไม่ตาม
ไม่
ตามผมด้วยเหรอวะไม่ตามตามคุณเร็วดิไปเลย ขึ้นไป
มันไม่มองกู <laughs> มองดินอะไรเอาไป เดี๋ยวพี่มา
ลูกเอ้ย ลูกเอ้ยมองกูหน่อยเฮ้ย มองมองมอง มองมองมองเอ้ยไงมันตามผม ไงผมเป็นคนรักสัตว์อย่างนี้แหละ
แล้วทำยังไงอะแล้วทำยังไงให้มันเนี่ย
ทาง
ฆ่าเลยเหรอ
ดูก่อนมีตัวเปล่า
อย่าฆ่าเดี๋ยวฟาร์มเนื้อ
ดูก่อนจะมีตัวหรือเปล่า
เอาไปหาดิ
เอาไปล่อมาให้มีหรือเปล่าวะ อัดนานในคลิปนี้อัดยาว
อัดยาว พี่ตัดไปคลิปหนึ่งแล้วตอนนี้
อัดคลิปเดียวปึ๊บแล้วลงเลย
โอ้ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
กูแบบ กูลงไม่ทันแน่เลยน่าจะได้คลิปหนึ่ง
ฮึบ เพิ่มอ้าว แมงวัวหาย
เอาจริงเหรอ
ไม่มีวัวแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปอีกวัวหนึ่งเอาวัวมาอีก
ไม่
เอาวัวมาอีกวัวหนึ่ง
ถ้ามันสร้างแมปมาให้เราเล่นแสดงว่าแถวนี้ต้องมีทรัพยากรเพียงพอ
แล้วก็ต้องหา
เจอทอง
น่าสิมันก็ต้องมีทรัพยากรที่เพียงพอ
เจอทองเมื่อกี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกัน สีไก่ยังเจอ
จริงเหรอ โอเคน่าจะเป็นการดีของเราแล้ว
แต่ล่อไม่ได้แค่นั้นแหละ ทำทางไว้ก่อน แม่งแบบมานั่งไต่เขาท่านผู้ชม เหมือนมัน มาทำอะไรแถวเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน
ตายตาย
เป็นแบบวงกลม
ไม่มีอะไรแล้วโอ้อะไรวะ กะโหลกกะลาปลากระป๋องนี่ไหม
เอาคุณฆ่าเหรอ ตาย
ไปฆ่า Enderman มาเมื่อกี้ รู้สึกจะไม่มีอะไรเลย
ได้เหรอ มันตายเด้อ
ได้ Ender Pearl มา
เราเล่นถึง The End ป่ะ
บอไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแค่ภารกิจนิดหน่อยก็พอแล้วเพราะว่านี่มันเป็นแบบที่ค่อนข้างนิดนึงนะเว้ยเล็กมากก็อาจจะแบบภารกิจนิดเดียวพอแบบเหมือนไอ้นั่นอะที่ไปเกียน survival ไอ้นั่นของไอ้ชุกมาโจชูการ์กิฟอะ ค่อนข้างแบบนั้นจะสั้นประมาณนั้นอะ ประมาณ4คลิปจบอะไรประมาณนั้นอะ
ซีเหมือนผมเจอทรัพยากรอะไรสักอย่าง
ทรัพยากรอะไรอะ
ไม่รู้มันเป็นทางยาวๆลงไปเป็นหินต่อกันแบบเป็นบล็อกยาวลงไป
ไออยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ โอ้ไอไม่อยู่ลึกไปปะ
ลึกเหรอไม่ลึกนะ
ไปทางยาวไหนวะ
มาคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังไอ
อ้าว หาได้ไงวะ
เห็นชื่อขึ้นอยู่
วาร์ปมา หาวัวมันต้องมีวัวอีกตัว
เราหาไปเรื่อยๆก่อน วัวมันอาจจะฝังอยู่ข้างในก็ได้
วัวฝัง
ใช่ใช่แบบวัวแบบอยู่ในที่มืดอะไรเงี้ย
วัวฮีโร่บายป่ะ
ไม่น่าจะมีแบบนั้น
นะฮะ โอเคเดี๋ยว ว่ามันต้องมีสักเม็ดแหละด่าว่ากูโง่นะทำไมต้องไปตัดขนแกะในเมื่อในหีบก็มี
<laughs> เราไม่ได้ดูนี่หว่า
ผมว่าต้องมีแหละคุณสิเชื่อผม
อะเอ้ยมันอาจจะแบบขำๆก็ได้ไม่แบบไม่เครียดอะไรเงี้ย
ด่ากูโง่แล้วหัวเราะฮ่าฮ่า
แต่ ไอ้มีถังปะ
ถังไม่มี
ด่ากูโง่ใช่ไหม ด่ากูโง่แล้วหัวเราะ <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
มันเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอแฟนคลับมึงอะ
ไม่ใช่แฟนคลับหรอก
อ๋อเหรอ
ขับไล่
อ๋อแล้วขับไล่
ไหนซีวัวอยู่ไหน
น่ะดูนะแถวๆนู้นนะหาดู
ทำไมไม่ทำกรง
โกงมะเขืออะไรพี่กำลังไอ้นี่พี่ไม่มีไม้
ก็ดินก็ได้ทำอะไรก็ได้เป็นหีบเนี่ยเอาหายไปไหนเนี่ย โอ้โหเกือบตกแล้วเนี่ย มาลูกพ่อเลย มานี่เรา
นายกอยากให้คนมีรถ
โหมานี่ ไอ้เหี้ย วัวไม่มอง
แต่ตัวของฉันนั้นแค่อยากมีลาก
นมมันช่วยอะไรเนี่ยความหิวก็ไม่เพิ่มเลย อะไรวะ อ่ะแดกแกนมอ่ะ ได้โปรตีนมาลูกพ่อ
แคลเซียมสูง
ขึ้นมาเลยลูกพ่อเดี๋ยวพ่อจะทำกรงให้เจ้าเอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเล็กอะไรยิ่งนี้ อ้าว
โอ้ครับเนี่ย
เดี๋ยวกูลุงกูงงแล้วกู
คุณซีวัวตกลาวา
ไม่
เป็นทรัพย์สินเดียวที่เรามีนะคุณสิ
เป็นวัวตัวเดียวที่เรามีใช่ไหม
มันมีค่ามาก
ตอนนี้ข้าวแม่งกำลังจะโตเว้ย ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังจะโต
ไปดูก่อนนะมันจะเท่าไหร่30ได้ป่าวะ
มีรถแล้วก็คงมีรัก
ได้
มีคนรักและจะมีรถทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
จริงหรือ
จริงสิ
ไอไปเที่ยวแมปอื่นอยู่นะเนี่ยเรามี Ender Pearl ไอสิ่งอะไรที่ไอไม่ได้ใช้ไอใส่ไว้ในนี้ดิพี่จะได้เลือกใช้ได้
แบบนึง ลูกพ่อไปไหนลูกอ้าวลูกหาย อ้าวลูกหาย
นู่นนู่น
ไปนู่นแล้วมันจะเร็วไปไหนเนี่ยเร็ว มานี่ เร็ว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  มันไม่ตามแล้วเนี่ยคุณสิ มา มา
ไปสิ
ไอ้จ้อยเดี๋ยวไอ้จ้อย
ไปสิ
ตั้งชื่อแม่ง
เร็วดิ
เฮ้ยจ้อย
ไปสิ
จ้อย
ขึ้นไปดิ
เฮ้ยจ้อย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฆ่าแม่งกูรำคาญละ
มานี่ขึ้นมา แบบนึงนะลองให้มันแดกชิ้นหนึ่ง ชีวิตมาดิ
หืม
วีดเร็ว
อืม
ไป วัวจ๋าหันมาเออนี่เราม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 าเร็ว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 
กิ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 
เร็ว เร็วขึ้นมาขึ้นมาเออโอเค ดีมาก ปิดรั้วล้อมรั้วแม่งเลยครับ ชึบชึบเฮ้ยอย่ามันจะฉลาดขึ้นป่ะคุณเจมึงอย่า
อืม
มึงไป
มันก็ต้องกระโดดขึ้นเป็นเรื่องปกติของสัตว์อยู่แล้วนะแม่หนู
ไม่ ไอสัตว์ตัวนี้ก็ไม่ปกติไง ไม่ต้องไปไหนเลยนะมึงนิ่งๆนะเอาป้ายออกได้ไหมเนี่ย
ชุบ โอเค
เอาป้ายออกได้ไหม
ตายออกเหรอ
มันขึ้นป้ายได้ เออแล้วก็หาบล็อกมาแปะไว้
อ่ะ
แน่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ
ไปชมมันสถาน
ได้วัวตัวหนึ่งภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วหนึ่งภารกิจวัว
วั
แม่งเอ้ย
วจ้า
เอ้ยแล้วแกะเอ้ยไก่อะไก่
ไก่อยู่ข้างล่างนู่นเหรอลงไปเอา
<laughs> มีเหรอ
นี่ผมเห็นอยู่
ว่าจะลงไปดูซะหน่อย
มีอยู่ลองลงไปดู นะขอเช็คอะไรสักหน่อยหนึ่ง
ว่าจะลงไปดูซะหน่อย
ชึบโอเคตอนนี้เครื่องยังรับคลิปได้อยู่นะฮะ สุดยอดไปเลยครับ
ลงไปยังไงดีวะ
ไม่รู้ดิลงไป
ลงนี้เลยเหรอ
ลงไปเลย
ลงไปเลยใช่ไหม
ลงไปแล้วก็เดินดูรอบๆอ่ะผมขึ้นแล้วนะผมไปนอนละ
อ๋อชิบหายแล้วกูอ๋อ
มืดแล้วมันมืดแล้วไปละ ผมปิดบ้านนอนละ
โอเคนอนละ
อ้าว เอาอะไรเนี่ยตกโลกเหรอ
อืม นอนครับ เอาละครับ โอ้โห
เดี๋ยวไป
คีป
คีปเปอร์
เอนเดอร์ด้วยมาครบเลย
ครีป
เยอะเหลือเกิน
โอ้บึ้มกูละ
เป็นไงบ้างไอ้
อ่ะ
ฉันยังคงหายใจ
คุณซี ซีผมยาวอะตัดผมหน่อย
บอ เอาซีดไปเอ้ยเดี๋ยวนะเออว่ะลืมไปว่าสัตว์พวกนี้จะมีนี่อยู่ จะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตักน้ำเพื่ออะไร
ฮะแต่อ๋อ ไอ้นั้นปั๊มน้ำไม่เฉย
ปั๊มน้ำ
ไหนดูสิ ตกเต็มเลยนี่ โอ้ชิบหายเลยว่า
ทำไม
เยอะจัด
มีอะไร
นี่ไง
คุณเซมีข่าวดี
ต้นอ่อน
creeper ตามหลังผมอยู่1 PA
มีพี่นี่พี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งกำลังตามพี่อยู่เหมือนกัน กำลังจะระเบิดด้วยแหละ <laughs>
ตายแล้ว
กำลังจะระเบิดด้วย ตัวส้นตีนเลยมันว้าไปว้ามาวะ
เฮ้ย ตกใจ ตกใจเลย Enderman warp
เฮ้ย เดินรอบๆเกาะแล้วแม่งเจอของดีทั้งนั้นเลย
อะไร this
ทำให้มันมีหญ้าก่อนตอนนี้
หญ้ามากินเอง
ใช่ใช่ ทำหญ้าให้กินเองแม่ม
แหนกหญ้า ฉันยอมให้เธอ
สวมเขาตามสบาย ฉันยอม
ยอมเป็นควายไม่ควายมันรู้สึกหนักแน่นนะ
หนักแน่น ตัวโตโต ลงไปใต้แมปมันจะมีจริงเหรอ พี่ลองไปดูดู
เปอร์เปอร์เปอร์ เปอร์มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา
อ๋อ นี่เสียงแกะนี่หว่า
แกะเอามาทำไมเนี่ย
นั่นสิ ขนแกะเราก็ไม่ต้องการแล้ว
ไม่เป็นไรเผื่อไว้เผื่อมีคนเข้ามาเล่นอะไรอย่างงี้
โอ้โห มีเงินด้วย
เผื่อแบบมีสมาชิกเพิ่มมา2คนอะไรเงี้ย
นั่นสิ
ใครวะ
ชิบหายละ <laughs> ขึ้นไม่ได้ ของ
ขึ้นไม่ได้
ไม่มีสัตว์
อะไรวะคุณซิกอยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
อะไร
ตายของตกด้วย โอ้โห สไปดี
ลุงลูกเอ้ย ช่วยตา
สไปดี สไปดี
ลูกเอ้ย
สไปดี
หลานซีเอ้ย ช่วยตาหน่อยลูก
เป็นไรเอ้ย
<laughs>
โอเคนะ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า รู้สึก
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยมา Survival ต่อ พลัสนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม
กูว่าต่อนี่
กูก็ต่อ
เกลียดอะไร